ท่านนบียูนุสเป็นหนึ่งในศาสดาของ Islam ที่อัลเลาะห์ทรงส่งมาเพื่อนำทางประชาชนของท่าน ท่านถูกส่งไปยังเมืองนิเนเว ปัจจุบันอยู่ในอิรัก เพื่อเรียกร้องให้ประชาชน ละทิ้งการเคารพบูชารูปปั้น และหันมาสู่การศรัทธา และเคารพภักดีต่ออัลเลาะห์แต่เพียงพระองค์เดียว ให้กลับตัวก่อนที่การลงโทษจะมาถึง แต่ผู้คนไม่สนใจท่าน และปฏิเสธคำสอนของพระองค์ นบียูนุสจึงท้อใจกับคนเหล่านี้ หลังจากนั้นท่านก็ออกจากเมืองนิเนเวไป และขึ้นเรือเดินทางไกล ด้วยความกลัวว่าอัลลอฮ์จะทรงกริ้วในไม่ช้า แต่ยังไม่ทันที่นบียูนุสจะออกไปจากเมือง ท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสีที่ดูเหมือนไฟกำลังไหม้ ผู้คนพากันตกใจกลัว และนึกถึงการถูกทำลายของชาวอาร์ต ชาวสมูด และผู้คนของนู แต่แล้วความศรัทธาก็ค่อยๆคืบคลานเข้าไปในหัวใจของพวกเขาอย่างช้าๆ และวิงวอนขอความเมตตาและการอภัยโทษต่ออัลเลาะห์ ดังนั้นอัลเลาะห์จึงทรงคลายความกริ้วและประทานความจำเริญแก่พวกเขาอีกครั้ง ในเวลานั้นนบียูนุสได้ขึ้นเรือลำหนึ่งไปแล้ว พร้อมกับผู้โดยสารอีกจำนวนหนึ่ง แต่พอตกกลางคืนทะเลก็เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน พายุร้ายได้พัดกระหน่ำ คลื่นทะเลที่สูงดังภูเขาและลึกเหมือนหุบเขา ด้านหลังของเรือก็มีวาฬขนาดมหึมาตัวหนึ่งกำลังพ่นน้ำอ้าปากอยู่ พวกเขาจำเป็นต้องลดน้ำหนักของเรือลงอีกเพื่อความปลอดภัยของทุกคน โดยการจับสลากเลือกผู้ที่ต้องออกจากเรือ ผลที่ออกมาคือนบียูนุส เมื่อจับสลากครั้งที่สองก็ยังเป็นชื่อนบียูนุสอีก นบียูนุสรู้ดีว่านี่คือพระประสงค์ของอัลเลาะห์ เพราะท่านได้ทิ้งภารกิจของท่านมา โดยไม่ได้รับความเห็นชอบจากอัลเลาะห์ นบียูนุสได้กล่าวพระนามของอัลเลาะห์ หลังจากนั้นท่านก็กระโดดลงไปในทะเลที่กำลังบ้าคลั่ง วาฬเห็นนบียูนุสลอยอยู่บนคลื่น มันจึงได้กลืนนบียูนุสเข้าไปในท้องของมัน นบียูนุสถูกความมืดครอบคลุมไว้ถึง3ชั้น ความมืดชั้นแรกคือท้องของวาฬ ความมืดชั้นที่2คือความมืดของท้องทะเล ความมืดชั้นที่3คือความมืดของกลางคืน นบียูนุสคิดว่าตัวเองตายแล้ว แต่ความรู้สึกของท่านยังคงตื่นอยู่ หัวใจของท่านเกิดความรู้สึกระลึกถึงอัลเลาะห์
หลังจากที่กล่าวว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใด นอกจากพระองค์ มหาบริสุทธิ์ยิ่งแด่พระองค์ แท้จริง ฉันอยู่ในหมู่ผู้ทำผิด
นบียูนุสยังคงวิงวอนต่ออัลเลาะห์ต่อไปโดยไม่หยุด
อัลลอฮ์ได้เห็นการสำนึกผิดอย่างจริงใจของนบียูนุสและได้ยินการวิงวอนของท่านในท้องวาฬ พระองค์ก็ได้ทรงบัญชาให้วาฬโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำและคายนบียูนุสไว้บนเกาะร่างกายของท่านร้อนเผาไปทั่วเพราะกรดในกระเพาะวาฬ อย่างไรก็ตามท่านก็อดทนต่อความเจ็บปวดและยังคงวิงวอนต่ออัลลอฮ์ต่อไป
หลังจากนั้นอัลเลาะห์ได้ทรงทำให้ไม้เลื้อยเจริญเติบโตขึ้นมาปกคลุมร่างของท่านอย่างรวดเร็ว และทำให้นบียูนุสมีสุขภาพดีขึ้น พระองค์ทรงอภัยให้ท่าน อัลเลาะห์ได้บอกนบียูนุสว่า ถ้าหากท่านไม่วิงวอนต่อพระองค์แล้ว ท่านจะอยู่ในท้องวาตลอดไป จนกระทั่งวันแห่งการตัดสิน ไม่นานนักนบียูนุสก็เริ่มแข็งแรงและพบทางกลับนิเนเว อันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของท่าน นบียูนุสดีใจที่เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่นั่น และได้บอกให้ท่านได้ทราบว่า พวกเขาได้หันกลับมาศรัทธาในอัลลอฮ์กันหมดแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็ละหมาดร่วมกัน เพื่อขอบคุณในความเมตตาของอัลลอฮ์
อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่า และแท้จริง ยูนุสเป็นคนหนึ่งในบรรดารอซูล จงนึกถึงเมื่อตอนที่เขาหนีไปยังเรือที่บรรทุกจนเต็มเพียบ แล้วเขาได้ร่วมเสี่ยงทายและก็แพ้ หลังจากนั้น วาฬตัวใหญ่ก็ได้กลืนเขาลงไป เพราะสมควรที่จะถูกตำหนิถ้าหากเขาไม่ได้ เป็นหนึ่งในบรรดาผู้สดุดีอัลเลาะห์แน่นอน เขาจะต้องอยู่ในท้องวาฬตัวนั้น ไปจนกระทั่งวันแห่งการฟื้นคืนชีพ แต่ต่อมาเราก็ได้โยนเขาไปบนชายฝั่งที่โล่งในสภาพที่ป่วย และเราได้ทำให้มีไม้เลื้อยขึ้นปกคลุมตัวเขา หลังจากนั้นเราได้ส่งเขาไปยังหมู่คนจำนวนแสนหรือมากกว่านั้น แล้วคนเหล่านั้นก็ศรัทธาในเขา ดังนั้นเราจึงปล่อยพวกเขาให้มีชีวิตจนกระทั่งเวลาหนึ่ง
เรื่องราวของนบียูนุสและดุอาของท่านเป็นแบบอย่างของความอดทนและการขออภัย ดุอานี้เป็นเครื่องมือสำคัญ ที่ช่วยให้เรารอดพ้นจากปัญหา และได้รับความเมตตาจากอัลเลาะห์หากเราพบกับความทุกข์ใจ จงกล่าวดุอานี้ด้วยความศรัทธา แล้วอัลเลาะห์จะตอบรับดุอาของเรา และช่วยเราออกจากปัญหา เหมือนที่พระองค์ทรงช่วยนบียูนุส